เสียงไซเรนดังสนั่นไปทั่วถนนก่อนที่รถตำรวจหลายคันจะหยุดล้อมอยู่ตรงหน้าวัดเล็กๆแห่งหนึ่งผู้คนที่สัญจรไปมาต่างพากันหยุดมองด้วยความงุนงง เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่มากกว่า 20 นายรีบกรูลงจากรถพร้อมอุปกรณ์ครบมือเหมือนกำลังเตรียมจับใครบางคนที่ไม่ควรเป็นพระ แต่กลับเป็นพระรูปหนึ่งที่กำลังเดินออกมาจากศาลาวัดอย่างสงบ ไม่มีใครคาดคิดว่าช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งถนนเงียบลงในทันทีแม้ แต่เสียงลมหายใจของคนดูยังรู้สึกได้ชัดเจน พระรูปนั้นยืนนิ่งราวกับรู้ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นสายตาของท่านไม่ได้หวาดกลัวแต่กลับนิ่งลึกจนทำให้ตำรวจหลายคนชะงักไปชั่วขณะชาวบ้านเริ่มพากันกระซิบกระซาบบ้างบอกว่าท่านเป็นพระใจบุญที่ช่วยเหลือผู้คนมาหลายปีบ้างก็ว่ามีคนกลั่นแกล้งแต่ไม่มีใครรู้ความจริงว่าทำไมวันนี้ตำรวจถึงมามากมายราวกับจะจับอาชญากรรายใหญ่ ทันทีที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเข้าไปใกล้เสียงหนึ่งจากฝูงชนก็ตะโกนขึ้นท่านไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องใช้กำลังขนาดนี้แต่ตำรวจไม่สนใจคำพูดนั้นพวกเขาเข้าประกบทั้งสองด้านพร้อมประกาศด้วยน้ำเสียงแข็งท่านขอความร่วมมือขึ้นรถด้วยนะครับมีหมายเรียกอย่างเป็นทางการ เสียงหมายเรียกทำเอาผู้คนเงียบลงทันทีบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปบันทึกทุกวินาทีราวกับรู้ว่าเรื่องนี้ต้องกลายเป็นข่าวดังพระรูปนั้นเพียงยิ้มอ่อนๆก่อนตอบเสียงเบาว่าอาตมาบริสุทธิ์ใจ ไปก็ได้โยมแต่ทันทีที่ก้าวแรกถูกพาไปยังรถตำรวจบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งฝ่าเจ้าหน้าที่ออกมาก่อนจะกอดขาพระไว้แน่นน้ำตาไหลไม่หยุดหลวงพ่ออย่าไปนะหนูไม่อยากให้ท่านหายไปอีกตำรวจถึงกับชะงักทั้งถนนหวีดเงียบอย่างประหลาดทุกสายตาจับจ้องไปที่เด็กคนนั้นพระรูปนั้นลูบศีรษะเธอเบาๆก่อนพูดด้วยเสียงที่สั่นเพียงเล็กน้อยอย่าร้องนะลูกทุกอย่างมีเหตุผลของมัน แต่ยังไม่ทันที่ท่านจะก้าวขึ้นรถเสียงเครื่องยนต์ของรถคันหนึ่งก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของถนนก่อนที่รถตู้สีดำจะพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วราวกับตั้งใจตัดหน้าเจ้าหน้าที่ผู้คนแตกฮือด้วยความตกใจตำรวจรีบยกอาวุธขึ้นและในจังหวะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะวุ่นวายถึงขีดสุดประตูรถตู้ก็เปิดออกพร้อมชายลึกลับสวมเสื้อดำเดินลงมาอย่างสงบราวกับทุกวินาทีอยู่ภายใต้แผนของเขาชายชุดดำนั้นก้าวออกจากรถตู้ด้วยท่าทางมั่นคงแม้จะมีปากกระบอกปืนจากตำรวจหลายกระบอกเล็งไปที่เขาแต่สีหน้าเขากลับไม่หวั่นสักนิดเขายกมือทั้งสองขึ้นช้าๆราวกับต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่มีอาวุธแต่แววตาคมกริบของเขากลับทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมประชาชนที่ยืนดูอยู่เริ่มพึมพำกันเสียงสั่นเขาเป็นใคร มาช่วยพระเหรอหรือว่าจะมาจับเหมือนกันตำรวจนายหนึ่งตะโกนเตือน หยุดตรงนั้นถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้จะถือว่าคุกคามเจ้าหน้าที่แต่ชายชุดดำกลับก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ลังเลทีละก้าวทีละก้าวเสียงรองเท้าบนพื้นถนนดังสะท้อนจนรู้สึกถึงความน่ากลัวที่มองไม่เห็น พระรูปนั้นมองชายชุดดำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโกรธแต่เหมือนจะเป็นความรู้จักกันมาก่อน เด็กหญิงที่กอดขาพระอยู่เงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้นก่อนจะหลบหลังจีวรอย่างรวดเร็วเหมือนรับรู้ได้ถึงอันตรายที่ผู้ใหญ่ยังไม่ทันสังเกตชายชุดดำหยุดยืนตรงหน้าวงล้อมตำรวจก่อนพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและหนักพวกคุณกำลังจับผิดคนคำพูดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดนิ่งค้างเหมือนสมองกำลังพยายามประมวลผล หัวหน้าชุดปฏิบัติการก้าวออกมาข้างหน้าพร้อมเสียงเข้มหมายจับชัดเจนมีหลักฐานครบคุณเป็นใครถึงกล้ามาแทรกแซง ชายชุดดำไม่ตอบเขาเพียงยื่นเอกสารบางอย่างจากในกระเป๋าเสื้อสูทขึ้นมา ตำรวจนายหนึ่งรีบรับไปตรวจดูก่อนสีหน้าของเขาจะเปลี่ยนทันทีจากความแข็งกร้าวเป็นความตกใจ หัวหน้า นี่มัน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เสียงปืนดังปัง ก้องไปทั่วถนนทำให้ทุกคนสะดุ้งเฮือก เด็กหญิงกรีดร้อง ชาวบ้านวิ่งหนีแตกตื่น ตำรวจรีบก้มหลบหลังรถ พระรูปนั้นยืนนิ่ง ราวกับรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้น ควันปืนยังลอยอ้อยอิ่งกลางอากาศ และร่างของใครบางคนกำลังค่อยๆทรุดลงสู่พื้นช้าๆ ทุกคนพยายามมองว่าใครถูกยิง แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า มันจะเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าสงสัยเลยแม้แต่น้อย เสียงร่างที่ล้มกระแทกพื้นดังตุบก้องไปทั่วจนทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะเมื่อควันปืนจางลงผู้คนเริ่มกล้าเหลียวมองทีละน้อย และทันทีที่เห็นว่าใครคือคนที่ล้มลงเสียงอื้ออึงก็ดังขึ้นแทบทันที ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่ชายชุดดำ และไม่ใช่ใครที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง แต่กลับเป็นชายชราคนหนึ่งที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ริมถนน ผู้ที่ดูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ เลย เขาถูกลูกหลงเพียงเพราะยืนผิดที่ผิดเวลาเลือดค่อยๆไหลจากไหล่ของเขาลงบนพื้นถนนขณะที่คนรอบข้างรีบเข้ามาช่วยตำรวจบางนายรีบตะโกนขอรถพยาบาลเสียงวุ่นวายดังไปทุกทิศทาง แต่ท่ามกลางความโกลาหลพระรูปนั้นกลับเดินตรงไปยังชายชราอย่างช้าๆ พร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารท่านคุกเข่าลงใช้ชายจีวรของตนซับเลือดอย่างเบามือราวกับต้องการบอกว่าแม้จะถูกจับกุม แต่เมตตาของท่านยังไม่เคยหายไปแม้แต่วินาทีเดียว ตำรวจรีบตะโกน อย่าเข้าไป ท่านเป็นผู้ต้องสงสัยนะ แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องพระในตอนนั้น เพราะสิ่งที่ทุกคนเห็น มันไม่เหมือนภาพของคนทำผิดเลยสักนิด ชายชุดดำหันไปมองหัวหน้าตำรวจด้วยสายตาเย็นเยือก เห็นไหม พวกคุณเริ่มทำร้ายคนบริสุทธิ์แล้วยังคิดว่าตัวเองจับถูกคนอีกไหม หัวหน้าตำรวจเริ่มมีท่าทีลังเลราวกับเอกสารที่อยู่ในมือกำลังเผาผลาญความมั่นใจของเขา เขาค่อยๆเปิดมันออก ใบตราประทับพิเศษที่ไม่ใช่จากสถานีตำรวจปกติ แต่เป็นของหน่วยงานระดับสูงที่แม้ แต่เขาเองยังไม่กล้าแตะต้องโดยไม่อ่านให้ละเอียด ทันใดนั้นเอง เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอเกาะแขนพระแน่นกว่าเดิมน้ำตาไหลไม่หยุดราวกับรู้ว่า ช่วงเวลาถัดไปอาจเปลี่ยนชีวิตพระไปตลอดกาล พระลูบหัวเธอเบาๆ ไม่ต้องห่วงนะลูก ทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยแล้ว คำว่าเปิดเผยทำให้ชายชุดดำเงยหน้าขึ้นช้าๆ เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เขาขยับตัวไปทีละนิด ทว่าไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อเดินเข้าหัวหน้าตำรวจแล้วเอ่ยเสียงลึก ถึงเวลา บอกความจริงกับทุกคนได้แล้ว หัวหน้าตำรวจกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เขายกเอกสารขึ้นอ่านอีกครั้งสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ และสับสนก่อนจะยืนตัวแข็งราวกับเพิ่งรู้ความจริงที่ไม่อยากเชื่อว่าเป็นจริง ฝูงชนเริ่มเงียบ ทุกคนรอคำพูดต่อไปของเขา แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนเบาลงโดยไม่รู้ตัว หัวหน้าตำรวจเงยหน้าขึ้น มองพระ มองชายชุดดำ แล้วพูดด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า นี่มันไม่ใช่หมายจับธรรมดาเลย แต่เป็นหมายที่ออกเพื่อ ปกป้องพระรูปนี้ ทันทีที่คำว่าปกป้องหลุดออกมา ยิ่งทำให้ทุกคนงงกว่าเดิม รวมทั้งตำรวจคนที่เหลือเองก็เริ่มมองหน้ากันด้วยความสับสนรุนแรง แล้วจู่ๆชายชุดดำก็พูดขึ้นอย่างเย็นชา เพราะพระรูปนี้ไม่ได้ถูกจับ แต่กำลังถูกอุ้มให้หายไปจากใครบางคนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย และทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากบนดาดฟ้าของอาคารฝั่งตรงข้าม เสียงที่ฟังออกชัดว่า ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่เตือนว่ามีมือที่สามกำลังจ้องทุกคนอยู่ พร้อมลงมือได้ทุกเมื่อเสียงคลิก เบาๆจากบนดาดฟ้าอาคารฝั่งตรงข้ามทำให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกันมันเป็นเสียงที่ไม่ต้องอธิบายก็รู้ทันทีว่าเป็นเสียงของคนกำลังขึ้นลำปืนไรเฟิลบรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้วกลับหนักขึ้นอีกจนรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหยุดไหลเวียนตำรวจบางนายรีบตะโกน มีมือปืนบนดาดฟ้า หมอบลง ชาวบ้านแตกฮือทันทีเสียงกรีดร้องปะปนกับเสียงรองเท้าวิ่งบนถนนแต่ท่ามกลางความโกลาหลพระรูปนั้นกลับยืนนิ่งเหมือนลืมความกลัวไปทั้งหมดสายตาท่านมองขึ้นไปบนดาดฟ้าอย่างสงบราวกับรู้ว่าใครคือคนที่ซ่อนอยู่บนนั้นชายชุดดำขยับตัวเร็วเขาดึงหัวหน้าตำรวจหลบหลังรถทันที เขามาถึงเร็วกว่าที่คิดไม่ใช่เรื่องดีแน่หัวหน้าตำรวจหน้าเสียอย่าบอกนะว่าเป็นคนของชายชุดดำยกมือห้ามอย่าเอ่ยชื่อเขาที่นี่ถ้าไม่อยากให้ทุกคนตกอยู่ในอันตรายมากกว่านี้เสียงปืนลั่นอีกครั้งปังกระสุนเจาะใส่กระจกของรถตำรวจแตกกระจายเป็นเสียงเฉียดเด็กหญิงไปแค่ไม่กี่เซนติเมตรคนรอบข้างกรีดร้องด้วยความตกใจเด็กหญิงทรุดลงกับพื้นพระรีบประคองเธอทันที ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมเด็กสั่นไปทั้งตัวตาแดงน้ำตาไหลไม่หยุดเขาจะยิงหลวงพ่อเขาจะพาท่านไปใช่ไหมพระยิ้มบางๆแม้ตอนนี้สถานการณ์จะอันตรายเกินกว่าจะเรียกว่าปลอดภัยไม่มีใครพาอาตมาไปไหนได้ถ้ายังมีคนบริสุทธิ์ต้องเจ็บเพราะเขาตำรวจรีบยกโล่ขึ้นบังประชาชนส่วนชายชุดดำมองขึ้นไปบนดาดฟ้าด้วยสายตาคมกริบก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครเขาแค่จะสร้างสถานการณ์ให้วุ่นพอที่จะพาพระไปโดยไม่มีใครจับได้คำพูดนั้นทำให้หัวหน้าตำรวจซีดเผือดหมายความว่าพวกเราถูกใช้เป็นเหยื่อล่อชายชุดดำหันมามองพระใช่และเป้าหมายจริงของเขาไม่ใช่การจับพระไปสอบสวนชายชุดดำหยุดพูดครู่หนึ่งท่าทางเหมือนกำลังเลือกคำที่ไม่ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่าเดิมแต่เป็นการปิดปากท่านก่อนที่ท่านจะเปิดเผยความจริงบางอย่างทุกคนชะงักประโยคนี้เหมือนระเบิดที่ทำให้ทุกคนรู้ว่ามีสิ่งใหญ่กว่าแอบซ่อนอยู่หลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้พระหลับตาช้าๆก่อนพูดด้วยเสียงเบาที่เต็มไปด้วยความเศร้าความจริงที่คนบางคนกลัวเหลือเกินว่าจะถูกเผยแพร่ทันทีที่พูดจบเสียงขยับอย่างรวดเร็วจากบนดาดฟ้าก็ดังขึ้นอีกครั้งชายชุดดำตะโกนทุกคนหลบเขากำลังเล็งแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบเงาร่างหนึ่งก็กระโดดลงมาจากดาดฟ้า ร่างตกลงมาจากความสูงประมาณ3ชั้น แต่กลับลงพื้นอย่างมั่นคงราวกับนักลอบสังหารที่ผ่านการฝึกมาอย่างหนัก เขาสวมหน้ากากดำ ดาบยาวในมือสะท้อนแสงแวววับ ร่างกายเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบ และไวเหมือนเงาที่ไม่มีเสียง ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสพื้น เขาก็พุ่งพรวดไปทางพระรูปนั้นโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ดาบในมือชี้ตรงไปที่พระ ราวกับต้องการจบทุกอย่างในหนึ่งคมดาบ ตำรวจยกปืนเล็ง ชาวบ้านกรีดร้อง เด็กหญิงร้องเรียกพระเสียงดังลั่นถนน แต่พระยังคงยืนนิ่ง สายตาของท่านไม่ได้มองดาบ แต่กลับมองลึกเข้าไปในดวงตาของมือสังหาร เหมือนท่านรู้จักเขามาก่อนรู้จักอย่างลึกซึ้งจนคนที่เหลือไม่มีวันเข้าใจ แล้วมือสังหารก็พูดเสียงแผ่ว เสียงที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง เพราะมันไม่ใช่เสียงโหดเหี้ยม แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด หลวงพ่อ ทำไมต้องบอกความจริง ทั้งที่รู้ว่าผมจะต้องฆ่าท่าน เหตุการณ์สุดระทึก พระถูกควบคุมตัวขึ้นรถต่อหน้าตำรวจจำนวนมากตอนจบ มือสังหารในหน้ากากดำยังคงยืนประชิดพระรูปนั้นดาบในมือสั่นเล็กน้อยราวกับหัวใจของเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่ลึกยิ่งกว่าหน้าที่ หรือคำสั่ง เสียงลมหายใจของเขาหนัก และสั่นเหมือนคนที่กำลังเผชิญกับความจริงที่ไม่อยากยอมรับ พระรูปนั้นไม่ได้ถอยหลังแม้เพียงก้าวเดียวท่านเพียงมองตรงไปยังชายเบื้องหน้าอย่างสงบ โยม วางดาบลงเถิดเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ใช่ความผิดของเจ้า มือสังหารกัดฟันแน่นเสียงของเขาแตกพร่าจากความเจ็บลึกในใจ ไม่ใช่ความผิดของผมงั้นหรือ หลวงพ่อรู้ไหม ผมถูกเลี้ยงมาให้เชื่อว่าท่านคือภัยต่อประเทศนี้ ผมถูกสั่งสอนว่าถ้าผมไม่กำจัดท่าน คนบริสุทธิ์อีกมากต้องตาย ดวงตาของพระเต็มไปด้วยความเมตตา แล้ววันนี้ เจ้าต้องการฆ่าอาตมาจริงหรือ มือสังหารนิ่งงันดาบในมือค่อยๆลดลงเล็กน้อยเหมือนความจริงที่อยู่ในใจเขากำลังเอาชนะคำลวงที่เขาฟังมาตลอดหลายปีแต่ทันใดนั้นเสียงปืนจากด้านหลังดังขึ้นหนึ่งนัดปัง กระสุนเฉียดผ่านตัวมือสังหารไปอย่างหวุดหวิดก่อนจะฝังเข้าที่พื้นถนนเขาหันขวับไปทันทีเห็นชายคนหนึ่งในชุดสูทเทาเดินออกมาจากรถอีกคันเขาคนนั้นคือนายใหญ่ผู้ส่งคำสั่งลับมาทั้งหมดอย่าใจอ่อนชายชุดสูทพูดเสียงแข็ง งานของแกคือจบเรื่องนี้อย่าให้คนพวกนี้รอดจากตรงนี้ไปเด็ดขาดโดยเฉพาะพระนั่นลมหายใจของมือสังหารขาดห้วงไปครู่หนึ่งเขารู้ดีว่าถ้าขัดคำสั่งเขาอาจกลายเป็นศพต่อไปแต่ถ้าทำตามเขาต้องฆ่าคนที่เคยช่วยชีวิตเขาในวัยเด็กพระรูปนี้คือผู้ที่เคยให้ที่พักให้ข้าวให้คำสอนตอนที่เขาเคยเป็นแค่เด็กกำพร้าผู้คนไม่รู้แต่เขารู้ดีว่าศัตรูของรัฐที่เขาถูกสั่งให้ฆ่าคือคนเดียวที่เคยแบกเขาขึ้นหลังพาออกจากป่าตอนเขาเจ็บหนักความจริงที่ถูกปกปิดมานานทำให้หัวใจเขาปวดร้าวเกินกว่าจะทนอีกต่อไป พระพูดเบาๆชีวิตของเจ้าเจ้าต้องเลือกเองไม่ใช่เลือกตามคำสั่งของใครมือสังหารเงยหน้าดาบค่อยๆลดลงจนแตะพื้น ผมฆ่าท่านไม่ได้หลวงพ่อเสียงร้องโกรธของชายชุดสูทดังลั่นงั้นฉันจะทำแทนแกเอง เขาชักปืนขึ้นเล็งไปที่พระทันทีทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าคนทั่วไปจะมองเห็นแต่ไม่เร็วเกินกว่าคนที่เติบโตมากับความตายอย่างมือสังหาร เขาพุ่งเข้าไปบังร่างพระไว้ เสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด ปัง กระสุนฝังเข้าไหล่ของมือสังหารทำให้เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวเลือดไหลอาบแขน แต่เขายังยืนขวางพระไว้ไม่ขยับแม้แต่น้อย ตำรวจหลายคนเห็นทุกอย่างชัดเจน และเริ่มตั้งคำถามว่าใครกันแน่คือคนร้ายที่แท้จริง เด็กหญิงตะโกนด้วยเสียงแตกพร่า อย่าทำหลวงพ่อ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เสียงของเด็กทำให้ชาวบ้านหลายคนเริ่มยืนขึ้น ไม่มีใครหนีอีกต่อไป พวกเขาเริ่มลุกขึ้นมาปกป้องพระและมือสังหารผู้กลับใจ ชายชุดสูทเห็นสถานการณ์ไม่เป็นใจเขาจึงหันปืนจ่อไปที่เด็กหญิงแทน ถ้าไม่มีใครหยุดฉัน เด็กนี่จะเป็นคนแรกที่ตาย เสียงประชาชนร้องอย่างตกใจ ตำรวจยกปืนเล็งชายชุดสูท ชายชุดดำขยับตัวเหมือนจะพุ่งไปช่วย แต่คนที่เคลื่อนไหวก่อนใครคือ พระ ท่านเดินมาข้างหน้าอย่างสงบแม้ปืนกำลังจ่ออยู่ใกล้แค่คืบ อย่าทำร้ายเด็กเลยโยมเรื่องทั้งหมดนี้ เอาอาตมาไปก็พอ ชายชุดสูทหัวเราะเยาะ นั่นแหละ สิ่งที่ฉันต้องการ เขากดไกปืนลงอย่างไม่ลังเล แต่ก่อนที่กระสุนจะพุ่งออก เสียงปืนจากอีกมุมหนึ่งดังขึ้น ปัง ร่างชายชุดสูททรุดลงกับพื้นทันที กระสุนเจาะเข้าที่ไหล่เขาทำให้ปืนหลุดจากมือ ทุกคนหันไปมอง เป็นหัวหน้าตำรวจ สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความละอาย พวกฉันถูกหลอกใช้มานานพอแล้ว เขาตะโกน พระรูปนี้ไม่ใช่อาชญากรแต่เป็นพยานที่กำลังจะเปิดโปงคดีคอร์รัปชันของคนชั้นสูง ทุกอย่างเหมือนระเบิดแตกกลางถนน ประชาชนโห่ร้อง ตำรวจบางนายจับกุมชายชุดสูททันที ส่วนมือสังหารยืนมองพระด้วยน้ำตาคลอเพราะวันนี้ เขาได้เลือกเส้นทางของตัวเอง พระลูบหัวเด็กหญิงเบาๆ ทุกอย่าง จบแล้วลูก เด็กหญิงถามทั้งน้ำตา หลวงพ่อจะไปกับตำรวจไหม พระยิ้มอ่อน ไปสิลูก แต่อาตมาจะไม่หายไปไหนอีกแล้ว เพราะความจริงได้ปรากฏแล้ว ตำรวจพาท่านขึ้นรถ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อจับกุม แต่เพื่อคุ้มครอง ผู้คนทั้งถนนยกมือไหว้พระ มือสังหารคุกเข่าลง และมองรถที่แล่นออกไปอย่างคนที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง และในวันนี้ ถนนเส้นนั้นไม่ใช่สถานที่แห่งความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นที่ที่ความจริงชนะเหนือเงามืดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และทั้งหมดเริ่มต้นจากพระรูปหนึ่ง ที่ยืนหยัดต่อหน้ากระบอกปืน เพื่อปกป้องความจริงและผู้บริสุทธิ์